สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
หลังนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยวมือสองค่ะ อยู่ในโซนยางครามดอยหล่อนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะทุกท่าน ขายต่ำกว่าราคาประเมินค่ะ ขายเพียง เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ซึ่งหลังนี้นะคะประเมินได้ถึง หนึ่งล้านสี่แสน บาทเลยค่ะ ทางด้านผู้ขายยินดีบริการด้านสินเชื่อให้ด้วยนะคะ บ้านศรีแดนเมืองค่ะ อยู่ใกล้ทางขึ้นสำนักสงฆ์บ้านปู่อิ่น เข้าออกหลายเส้นทางนะคะ อยู่ติดถนนทางหลวงชนบท อยู่ใกล้พระพิฆเนศดอยหล่อค่ะ ทางผ่านไปยังสถานที่ท่องเที่ยว บ้านสวนสภาพดีค้าขายได้ค่ะทุกท่าน พื้นที่ขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ตารางวานะคะ มีบ้านหนึ่งหลังก็ต้องบอกกันเบื้องต้นไปแล้วนะคะว่าตามสภาพค่ะ มีที่จอดรถหลายคันเลยนะคะ ส่วนตัวบ้านนั้นมี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และ หนึ่ง ห้องครัวค่ะ สามารถเปิดเป็นกิจการร้านซ่อม ร้านกาแฟ ร้านก๋วยเตี๋ยวได้ด้วยนะคะ อยู่ติดถนนทางหลวงชนบทค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้พระพิฆเนศดอยหล่อนะคะ เก้าแสนเก้าหมื่น บาท สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมแปลงจริง ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป แอดไลน์ตาม ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปได้นะคะ JK โน ใส่ไว้ให้เรียบร้อยทั้งหมดใต้คลิปนี้เลยค่ะ ส่วนตอนนี้ขอลาไปก่อน กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือคอมเมนต์ไว้ทักทาย JK โน กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ